ก็เคยสงสัยนะว่าทำไมคนเราต้องทำงานหนักกันไปด้วยวะ จนกระทั่งฉันเจอคนรวยหลายๆคนเขาทำงานมากกว่าหนึ่งงาน แล้วก็ทำงานจาก passion ของตัวเองหรือความชอบของตัวเอง ทำงานทุกวันไม่เว้นแม้กระทั่งวันหยุด อย่างว่าแหละ เงินลอยอยู่บนอากาศอยู่ที่ว่าเราจะคว้ามันได้หรือเปล่า เช้าวันหยุดของฉันเติมมัทฉะเติมแมวแล้วก็มาที่โรงแรมอันเป็นที่รักของฉัน โฮมฮักพักเชียงคาน ใครมาเชียงคานจังหวัดเลยก็ทักหาเราได้เลยนะ และแผนงานของวันนี้ก็คือ เออ ตามนี้แหละ ช่วงนี้วุ่นๆ เพราะว่ากำลังจะเปิดจองที่พักในช่วงงานเชียงคานเฟสสาม เปิดจองวันที่หนึ่งกันยาแปดโมงเช้าพร้อมกันนะคะ พักเบรกมาเติมพันท้ายสักหน่อย เออ นี่ จบวันค่ะ มารับพ่อกับแม่ และนี่คือบ้านนาของฉัน และนั่นก็คือภูทอกทะเลหมอกหลังบ้าน